สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะคะ วันนี้พบกับครูปาปริชาติแก้วม่วงอีกเช่นเคยเราจะศึกษากันในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ผังการเรียนรู้รายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะช่วงปลายภาคเรียนที่ 1 ปี 2564 ก็จะมีดังนี้ค่ะ มีหนังสือเรียนด้วยกัน 2 ชุดนะคะ ชุดแรกเป็นรายวิชาพระพุทธศาสนาเรียนรู้ในหน่วยที่ 3 ซึ่งเรียนจบไปแล้วนะคะ และตอนนี้เราเรียนรู้ในชุดนี้ค่ะ เป็นสาระหน้าที่พลเมือง สิทธิเด็ก แล้วก็หน่วยที่ 4 ค่ะ วัฒนธรรมไทย แล้วก็จะต่อด้วยสาระภูมิศาสตร์นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 ลักษณะทางกายภาพของจังหวัด เมื่อจบสาระภูมิศาสตร์แล้วนะคะ ก็จะไปสอบปลายภาคเรียนที่ 1 ค่ะ ในคลิปนี้คุณครูขอทบทวนเรื่องวัฒนธรรมไทยในสาระหน้าที่พลเมืองนะคะ แล้วก็พาทำใบงานนะคะ แล้วก็มีสาระภูมิศาสตร์นะคะ เรื่องแผนที่ แล้วก็พาทำใบงานด้วยค่ะไปเรื่องแรกก่อนนะคะ วัฒนธรรมไทย ความหมายของวัฒนธรรมก็คือแบบแผนการดำเนินชีวิตที่ถือปฏิบัติหรือปรับเปลี่ยนสืบทอดต่อกันมานะคะ ตัวอย่างในภาพนี้เลยนะคะ จะเป็นเรื่องวัฒนธรรมไทยนะคะ วัฒนธรรมหมายถึงวิถีการดำเนินชีวิต ความคิดความเชื่อค่านิยม จารีตประเพณีพิธีกรรมและภูมิปัญญาวัฒนธรรมมีเพื่อให้เกิดความเจริญงอกงามทั้งทางด้านจิตใจและวัตถุอย่างสันติสุขและยั่งยืนนะคะ วัฒนธรรมก็จะมีวัฒนธรรมแบบเกษตรกรรม เพราะว่าประเทศไทยมีอาชีพหลักก็คือการทำการเกษตรนั่นเองค่ะ พิธีแรกนาขวัญนะคะ วัฒนธรรมแบบเป็นแบบแผนทางพิธีกรรม งานแต่งงานนะคะ วัฒนธรรมที่เกิดจากความคิดความเชื่อยกตัวอย่างประเพณีแห่นางแมวเพื่อขอฝนนะคะ วัฒนธรรมแบบผสมผสานเช่นการสร้างบ้านนะคะ แล้วก็วัฒนธรรมที่ได้รับอิทธิพลจากทางศาสนาเช่นประเพณีตักบาตรเทโวค่ะวัฒนธรรมแบ่งเป็น2ประเภทค่ะ ประเภทที่1คือวัฒนธรรมทางวัตถุ เป็นวัฒนธรรมที่สามารถมองเห็นสัมผัสได้ ส่วนใหญ่จะสร้างขึ้นเพื่อการดำรงชีวิตนะคะ และอันที่2วัฒนธรรมที่ไม่ใช่วัตถุ เป็นวัฒนธรรมที่มองไม่เห็นเป็นมโนภาพแต่สามารถปฏิบัติได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น การทำบุญตักบาตร ศิลปะประเพณีดนตรีนะคะ พวกนี้ เป็นยังไงบ้างคะวัฒนธรรมไม่ยากเลยนะคะ คราวนี้เรามาทำใบงานกันค่ะ ใบงานที่เป็นสาระหน้าที่พลเมืองนะคะจำแนก วัฒนธรรมทางวัตถุและวัฒนธรรมทาง ที่ไม่ใช่วัตถุนะคะ ให้นักเรียนจัดกลุ่มข้อความต่อไปนี้ก็จะมีคำว่า สิ่งของเครื่องใช้ ภาษา อาคารบ้านเรือน ความเชื่อ ความคิด ความศรัทธา ยานพาหนะ ค่านิยม ศาสนสถาน ประเพณี ศีลธรรม ศาสนวัตถุ พิธีกรรม สิ่งอำนวยความสะดวก คราวนี้เรามาจำแนกนะคะ สิ่งของเครื่องใช้เป็นวัฒนธรรมทาง วัตถุค่ะ วัฒนธรรมทางวัตถุมีอะไรอีก อาคารบ้านเรือน อะไรอีก ความเชื่อความคิดไม่ใช่ความศรัทธายานพาหนะค่ะ อะไรอีก ศาสนสถาน อะไรอีกครับ ศาสนวัตถุนะคะ ศาสนสถานคือสถานที่เกี่ยวกับ ศาสนานะคะ แล้วก็ศาสนาวัตถุก็เป็นวัตถุเกี่ยวกับศาสนานะคะ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกนี่ก็เป็นวัฒนธรรมทางวัตถุค่ะ ต่อด้วยวัฒนธรรมที่ไม่ใช่วัตถุนะคะ ไม่ใช่วัฒนธรรมทางวัตถุก็ได้แก่ ภาษาค่ะ ความเชื่อ ความคิด ความศรัทธา ค่านิยม ประเพณี ศีลธรรม และพิธีกรรมค่ะ อย่างที่บอกไว้ในต้นคลิปนะคะ ว่าจะพาทำใบงานทั้งเรื่องวัฒนธรรมแล้วก็เรื่องทางภูมิศาสตร์นะคะ เราไปเรียนรู้เครื่องมือทางภูมิศาสตร์กันค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องของแผนที่ค่ะ แผนที่คือเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ที่แสดงลักษณะพื้นผิวโลก โดยการย่อส่วนและใช้สัญลักษณ์เช่นสีเพื่อแทนสิ่งต่างๆที่เกิดจากธรรมชาติ และสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นบนพื้นผิวโลกนะคะ โดยจัดทำลงบนวัสดุแบนราบ แผนที่จะมีข้อมูลลักษณะทางกายภาพ ทรัพยากรและสถานที่สำคัญของจังหวัด เราจึงควรรู้แผนที่เพื่อนำไปใช้ประโยชน์สำหรับการศึกษาข้อมูล สามารถแบ่งแผนที่ตามลักษณะการใช้งานได้2ชนิดก็คือ แผนที่อ้างอิง และแผนที่เฉพาะเรื่องค่ะ แผนที่อ้างอิงก็เป็นแผนที่ที่เป็นพื้นฐานสำหรับการนำไปพัฒนาเป็นแผนที่ชนิดอื่นต่อไปนะคะ แผนที่อ้างอิงที่สำคัญได้แก่ แผนที่ลักษณะทางภูมิประเทศ ซึ่งจะแสดงลักษณะทางกายภาพต่างๆของพื้นที่ไว้ เช่น อาณาเขต ความสูงต่ำของพื้นที่ ภูเขาแหล่งน้ำป่าไม้ ดังเช่นแผนที่อันนี้เลยนะคะ แผนที่นี้เป็นแผนที่ลักษณะภูมิประเทศของไทยนะคะ มีอาณาเขตค่ะ อาณาเขตติดแดนไทยลาว อาณาเขตไทยกัมพูชานะคะ อาณาเขตไทยเมียนมานะคะ แล้วก็สัญลักษณ์ที่เป็นความสูงต่ำก็คือสีต่างๆนะคะ สีแดงๆก็คือลักษณะของภูเขาสูง ความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางก็ประมาณ 1,500 กิโลเมตรค่ะแล้วก็สีเหลืองๆก็จะเป็นที่ดอนนะคะ สีเขียวๆคือที่ราบลุ่ม นี่คือแผนที่ทางกายภาพนะคะ ที่ทำให้เราทราบ ลักษณะอาณาเขตความสูงต่ำของพื้นที่ค่ะ แผนที่เฉพาะเรื่องเป็นแผนที่ที่แสดงข้อมูลเฉพาะเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เพื่อให้ดูหรืออ่านทำความเข้าใจได้ง่ายนะคะ เช่น แผนที่รัฐกิจแสดงที่ตั้งของเขตอำเภอ เขตจังหวัดนะคะ แผนที่ป่าไม้แสดงพื้นที่ป่าไม้ของประเทศไทย แผนที่ท่องเที่ยวแสดงสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัด แผนที่ทางหลวง แสดงเส้นทางการคมนาคมขนส่งทางถนนนะคะอันนี้ยกตัวอย่างแผนที่อันนี้ก็จะเป็นแผนที่รัฐกิจแสดงที่ตั้งจังหวัดของประเทศไทยนะคะ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ชลบุรี ระยอง นี่ค่ะ แผนที่รัฐกิจที่แสดงที่ตั้งจังหวัดของประเทศ และในประเทศไทยนะคะ มาดูองค์ประกอบของแผนที่กันค่ะ แผนที่แต่ละประเภทจะมีการแสดงข้อมูลที่แตกต่างกันไปนะคะ เพื่อให้สามารถใช้แผนที่ได้ถูกต้อง เราจึงต้องรู้จักองค์ประกอบสำคัญของแผนที่นะคะ โดยทั่วไปแผนที่จะมีองค์ประกอบสำคัญดังนี้ค่ะ 1. ชื่อของแผนที่นะคะ จะอยู่มุมบนสุดหรือด้านล่างของแผนที่ อย่างตัวอย่างอันนี้นะคะ แผนที่ประเทศไทย นี่แผนที่ประเทศไทยที่แสดงพื้นที่ลุ่มน้ำนะคะ อันนี้คือชื่อของแผนที่นะคะ สัญลักษณ์หมายเลข1ชื่อแผนที่ค่ะ พื้นที่ลุ่มน้ำแผนที่ประเทศไทยนะคะ 2ค่ะ สีเป็นสิ่งที่ใช้แทนลักษณะทางกายภาพของสิ่งที่ปรากฏบนพื้นผิวโลกนะคะ นี่สีนะคะ สีเขียวๆเป็นพื้นที่ราบนะคะ สีฟ้าๆที่อยู่ในแผนที่ก็คือแหล่งน้ำค่ะ 3ค่ะ ทิศค่ะ ทิศจะใช้ทิศเหนือเป็นทิศหลัก โดยมีลูกศรหรือสัญลักษณ์อื่นๆ พร้อมตัวอักษรนอหนูหรือว่าตัว N นะคะ กำกับไว้นะคะ เพื่อให้ผู้ใช้รู้ทิศทางของสิ่งต่างๆ ที่อยู่ในแผนที่ หากแผนที่นี้ไม่มีสัญลักษณ์ระบุทิศกำกับไว้ ให้ถือว่าด้านบนเป็นทิศเหนือนะคะ ทิศก็คืออันนี้ค่ะ นี่ค่ะ สัญลักษณ์ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ตัว N นะคะ ต่อไปมาตราส่วนนะคะ มาตราส่วนเป็นการบอกความสัมพันธ์ระหว่างระยะทางในแผนที่กับระยะทางในภูมิประเทศจริงนะคะ นี่คือมาตราส่วนค่ะ สัญลักษณ์อันนี้นะคะ นี่ และข้อที่ 5 ค่ะ สัญลักษณ์เป็นรูปเลขาคณิตหรือเส้น ที่กำหนดขึ้นเพื่อใช้แสดงข้อมูลของสิ่งต่างๆที่ปรากฏ เนื่องจากแผนที่มีพื้นที่จำกัด จึงไม่สามารถใส่รายละเอียดได้เหมือนของจริงได้ทั้งหมดนะคะ จึงจำเป็นจะต้องใช้สัญลักษณ์แทน เพื่อให้แผนที่เหมาะสมต่อการใช้งาน และทำให้เกิดความเข้าใจได้ง่ายนะคะ นี่สัญลักษณ์นะคะ เขาก็จะบอกไว้นะ เครื่องมือภูมิศาสตร์อันที่2นะคะ รูปถ่ายนะคะ รูปถ่ายเป็นเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ ประเภทหนึ่งที่สามารถให้ข้อมูลจังหวัดของเราได้ หากเราใช้รูปถ่ายร่วมกับแผนที่ก็จะช่วยทำให้การสืบค้นและอธิบายข้อมูลลักษณะทางกายภาพ แหล่งทรัพยากร และสถานที่สำคัญของจังหวัดได้ถูกต้องครบถ้วนนะคะ ลักษณะและการใช้ประโยชน์จากรูปถ่ายนะคะ รูปถ่ายเป็นรูปถ่ายทั่วไป สามารถใช้แสดงลักษณะทางกายภาพของพื้นที่ของจังหวัด เช่นลักษณะภูมิประเทศ แม่น้ำ ภูเขา อ่าว น้ำตก แหลม ชายฝั่ง และป่าไม้นะคะ รูปถ่ายช่วยให้เราได้ข้อมูลตามที่สายตามองเห็นนะคะ ทำให้เข้าใจลักษณะทางกายภาพของพื้นที่ได้ดี แต่จำกัดขอบเขตพื้นที่เฉพาะบริเวณที่ถ่ายไม่ใช่ภาพรวมของพื้นที่ทั้งหมดนะคะ หรือบางรูปอาจจะมีการปรับแต่งความคมชัด ตัดต่อปรับสีขนาดจนผิดเพี้ยนจากสถานที่จริงได้ค่ะ มาทำใบงานกันค่ะ ใบงานนี้เป็นใบงานสุดท้ายที่มอบหมายให้ใน เดือนสิงหาคมนะคะ ก็จะเป็นสาระภูมิศาสตร์นะคะนำข้อความต่อไปนี้ไปเติมในช่องว่างให้สัมพันธ์กัน มีคำว่าแผนที่ ชื่อแผนที่ มาตราส่วน สัญลักษณ์ ทิศ สีฟ้า แผนที่ทางกายภาพ แผนที่เฉพาะเรื่อง ภาพถ่าย แล้วก็ทหารค่ะ 2.1 เลยนะคะ ผู้ที่ใช้แผนที่สำหรับวางแผนการรบ ใครเอ่ยวางแผนการรบทหารนั่นเองนะคะ 2.2 ค่ะ ใช้แทนแหล่งน้ำในแผนที่ อะไรเอ่ย สีฟ้าค่ะ 2.6 นะคะ 2.6 องค์ประกอบสำคัญที่ใช้แทนสิ่งต่างๆในภูมิประเทศในแผนที่นะคะ อะไรเอ่ยลูก สัญลักษณ์นั่นเองนะคะ 2.7 องค์ประกอบที่ช่วยให้ผู้ใช้แผนที่เลือกใช้แผนที่ได้ถูกต้อง ใช้แผนที่ได้ถูกต้องความหมายก็คือทิศเหนืออยู่ด้านบนอะไรแบบนี้ค่ะ นั่นคือคำว่าทิศนั่นเองนะคะ 2.8 ค่ะ บอกให้รู้ว่าเป็นแผนที่เกี่ยวกับเรื่องอะไร ชื่อแผนที่ค่ะ ที่เราตอบไปแล้วนะคะ มีคำว่า สัญลักษณ์ ทิศ สีฟ้านะคะ ทหารใช่ไหมคะ แล้วก็ชื่อแผนที่ ต่อไป 2.3 เลยนะคะ ย่อระยะของจริงให้มีขนาดเล็กลง อะไรคะลูก มาตราส่วนค่ะ ต่อไป 2.4 นะคะ สิ่งที่แสดงลักษณะบนพื้นโลกโดยย่อลงตามขนาดที่ต้องการลงบนวัสดุแบนราบ อันนี้ก็คือแผนที่นั่นเองนะคะ ต่อไป 2.5 ค่ะ เครื่องมือที่แสดงข้อมูล การกระจายชนิดป่าไม้ในประเทศ อะไรคะ ถึงภาพถ่ายค่ะ ภาพถ่ายถ่ายรูปได้นะคะ เห็นทรัพยากรป่าไม้นะคะ ในพื้นที่นะคะ 2.9 ค่ะ เป็นแผนที่แสดงข้อมูลเฉพาะเรื่องหรือใส่รายละเอียดตามต้องการ นี่ก็เป็นแผนที่เฉพาะเรื่องค่ะ และ 2.10 ค่ะ เป็นแผนที่ที่แสดงภูเขาที่ราบแม่น้ำทะเลเกาะอุณหภูมิของอากาศ แผนที่กายภาพนั่นเองค่ะ ในคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ